สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
อ้าวแนะนำตัวหน่อยสิคะว่าพวกคุณมาจากซีรีส์เรื่องอะไรกัน
ครับผมต้านะครับ TarJirayu รับบทเป็นวินวงศ์สวัสดิ์จากซีรีส์เรื่องการโต้กลับของซินแสครับ
ครับผมไม้เอกนะครับ MaiakeThirawat รับบทเพิงนาทีธรครับจากซีรีส์การโต้กลับของซินแสเหมือนกันครับ
ครับสวัสดีครับเชียร์ครับรับบทเป็นจ๊อบครับในซีรีส์การโต้กลับของซินแสครับ
ครับสวัสดีครับออฟเอกลินลุงแก่ครับรับบทเป็นตุลครับ
ครับสวัสดีครับผมฟุกุสินนะครับในเรื่องรับบทเป็นวายุสาตาครับ
เรื่องนี้นะมันชื่อการโต้กลับของซินแส เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าก็ต้องมีหนึ่งคนที่เป็นซินแสใครถึงเป็นซินแสคะ
ผมครับ
เพราะฉะนั้นคุณเป็นซินแสแล้วงั้นคุณทั้งสี่คนมีความเกี่ยวข้องยังไงกับซินแสคนนี้คะ
อืม
อ่ะไหนเริ่มต้นสิใครก่อนแม่เอกก่อนไหมคะ
ก็ เราเนี่ยได้ มีส่วนไปข้องเกี่ยวกัน
อ่า
แต่ว่าจะข้องเกี่ยวยังไงอยากให้รอดูในซีรีส์มากๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้มีบุญญาธิการ ที่เขาตามหา
เออยัง
เวอร์มาก
ผู้มีบุญญาธิการ
แปลว่าอันนี้คือคุณเป็นคนที่จะมาคอยช่วยเหลือเขาเหรอ
หรือเปล่า <laughs> คอยช่วยหรือเปล่ารอดูดีกว่า
แล้วเราล่ะเราเกี่ยวข้องยังไงกับเขา
ผมเป็นเหมือนแบบว่าเป็นลูกจ้างในบริษัทของพี่ชายคนนี้คนหนึ่งครับ
น้องรักน้องรัก
ใช่เป็นพี่รักก็เลยแบบว่าได้รู้จักกับซินแสคนนี้ครับ บอกเยอะไม่ได้
บอกเยอะแล้วทางนี้ล่ะคะ
นะครับสำหรับออฟนะครับออฟก็เป็นตุลนะครับตุลก็คือเป็นอันนี้เขาแค่เป็นลูกจ้างกันแต่ผมเป็นเจ้าของบริษัทที่สองคนนี้เขาทำงานอยู่
เป็นหุ้นส่วนเป็นหุ้นส่วน
แค่1%ไม่นับ เราก็เลย ส่วนบริษัทของตุลก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อการแบบดูดวงเรื่องผีเรื่องอะไรพวกนี้เราก็เลยเห็นว่าตัววินที่แบบเป็นซินแสกำลังแบบเป็นที่พูดถึงในโซเชียลเราก็เลยแบบเอ้ยทาบทามเขามาร่วมงานกับบริษัทเราดีกว่าก็เลยได้แบบได้รู้จักวินมากขึ้นครับจากการทำงานครับ
แล้วพี่ฟุ๊กอะคะ
คือผมมามีความเกี่ยวข้องค่อนข้างโดยตรง เพราะว่าผมเป็นคนมีเวทมนต์เขาเรียกว่าเป็นคาถา
เป็นคนมีวิชา
เป็นคนมีเป็นมีวิชา ศาสตร์เขาเรียกว่าศาสตร์ขาวอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบไม่ได้เป็นผู้มีบุญญาธิการมาตั้งแต่เกิด คืออันนี้แอบน้อยใจนะ
น้อยใจน้อยใจน้อยใจ
เราเป็นคนมีแบบเป็นคนแสวงหาใช่ป่ะ
เขาเรียกว่าพรแสวง มาคือในใจน้อยใจไหมก็ไม่ได้น้อยใจเพราะรู้สึกว่าพรสวรรค์หรือจะมาสู้กับพรแสวง
นี่
แปลกๆละ
ใช่คนเขาเรียกว่าคนละโซนกันแล้วแต่กันอะไรเงี้ยแล้วก็คือที่เราเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคือเพราะเรารู้จักนโมอยู่แล้วตั้งแต่แรก แล้ววันหนึ่งนโมอ่ะเหมือนมาบอกกับเราว่าเหมือนแบบวินอ่ะช่วงนี้เจอปัญหาหนักเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ตามหลอกหลอนเขาจนสุดท้ายแล้วเราก็เหมือนประมาณว่าได้คุยกับนโมว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวเราติดตามตอนจบ คือมันจะมี secret หลายๆอย่างที่มีการทำพิธีบางอย่างเพื่อช่วยวินอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ต้องรอติดตามในซีรีส์ครับ
อืม แล้วซินแสคนนี้แม่นอะไรสุดคะ
อืม
ซินแสคนนี้ครับที่ถนัดเลยก็คือการดูไพ่ครับ
อืม
ไพ่ทาโร่ครับ
อืม
ใช่ก็จะเน้นเป็นการเปิดไพ่ดูสามใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าแล้วปกติมีคนมาขอให้ดูเรื่องอะไรเยอะสุดคะ
คนมาขอให้ดู เรื่องความรักครับ
อ่
อืม
อ่าแล้วก็เรื่องเคราะห์ร้าย
า อ่าถ้างั้นเรื่องความรักแล้วความรักของซินแสในเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
อะไรแบบนี้ครับ ความรักของซินแส ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย มาจากการที่เราเหมือนซึ้งใจมากกว่าที่แบบว่ามีคนคอยช่วยเหลือเรามีคน
อุ้ยแต่คนช่วยเหลือหลายคนอยู่นะ
อืม
ก็มีคนรักหลายคนครับ
เออ
เออ
เฮ้ย ได้ไง
สวยสุดคือ
<laughs> ใช่
เรื่องนี้จะบอกว่าสวยสุดในเรื่อง
ใช่ครับ
อ๋อ
คนนี้ก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะดูแลอาจารย์เองคนนี้ก็บอกว่า
เออ
เดี๋ยวผมเปย์อาจารย์เอง
งั้นต่อไปนี้ ผมจะจีบอาจารย์วินแล้วนะนี่
เอ้ ย
ไม่แต่ผมมีกลิ่นฤดูร้อนนะ
อะ
ผมมีกลิ่นฤดูร้อน
ไม่เป็นไรผมฤดูหนาวได้
คิดว่าแบบว่าเราเป็นไงความรักของซินแสก็คือมีคนคอยมาอุ้มชูเหรอ
อืม
มีคนคอยอุปถัมภ์
ใช่ ใช่ครับมีคนแบบพร้อมที่จะปกป้องเราตลอดเวลา
อืม
เออแล้วความรักของคุณเพิงเป็นยังไงคะ ร้อนแรงเหมือนชื่อหรือเปล่า
เอ่อ <coughs> ก็ร้อนแรงพอสมควรครับดูจาก trailer ได้เลย <laughs> ร้อนแรงเท่านั้นเลยจะบอกว่าใน trailer เนี่ย เท่าไหน
อ่าอ่าอ่า
on จริงคูณ100ไปเลยครับผม
อืม
นี่
ความแซ่บ
พูดแล้วนะคุณพูดแล้วนะ
นี่คืออะไรร้อนเกิน
ผมจะดูด้วย EP เลยนะ
หาไหนก็ได้หาไหน
คาดหวังได้ใช่ป่ะ
เอ้ยแต่ผมอยู่เบื้องหลังมาตอนที่เขาถ่ายกันหลายๆซีนเนี่ย
ได้
ผมว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเล็งเห็นผลได้
อ๋อ
พูดคำนี้ดีกว่าน่ารักน่ารักเออเออ
คาดหวังได้คาดหวังหวังผลได้หวังผลได้
อ่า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 โอเคเดี๋ยวเราต้องรอแล้วมาฝั่งทางคุณซีโอสายเปย์ล่ะคะ ความรักเป็นยังไง
โอ้ยความรักของ ตัวตูนบอกเลยว่าเป็นความรักที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจดีกว่าครับเพราะความรักของเขาก็คือเหมือนเป็น จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาแบบว่าหันมา สู้กับปัญหาที่เจอพัฒนาตัวเองทำทุกวิถีทางจนแบบไต่เต้าจนมามีบริษัทเป็นของตัวเองมีลูกน้องที่ต้องดูแลมี เขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ ผลตอบรับก็ดีในระดับหนึ่งไม่ว่าจะในแง่แบบชื่อเสียงหรือว่ารายได้อะไรต่างๆก็คือจุดเริ่มต้นของบริษัทนี้บอกเลยว่าน่าจะมาจากความรักครับ
แล้วผลตอบรับของความรักของคุณซีโอจะดีเหมือนอย่างที่คุณซีโอคาดไว้ไหม
จริงๆมันก็ทุกคนมันก็จะได้เคยได้ยินคำพูดว่า
spoil หน่อยสิ
lucky in game unlucky in love เนาะ
เอ้ย
แต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูบอกเลยว่า มันมีหลายมุมมองมากสำหรับคุณตูนคือความรักของเขามันมีหลากหลายรูปแบบ
อืม
อาจจะมีความสัมพันธ์บ้างมีความรักอีกแบบหนึ่งบ้างคือ คือบอกเลยว่าตัวละครตุลมันเขาจะมีแบบหลายมุมให้มองมากกว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์คือเขาจะมีแบบแตกต่างไปในแต่ละคนที่เขาแบบได้พูดคุยด้วยได้เจอด้วยว่าเขาแบบ ให้ความสัมพันธ์กับคนนี้เป็นแบบไหนแนวไหนอะไรยังไงบอกเลยว่าคุณตุลก็ ไม่น้อยหน้าคุณเพิงแน่นอนครับ
โอ้โห
บอกเลยว่า
ขิงมาก่อนเลย
ถ้าคุณเพิงเขาจะร้อนแรงอย่างน้อยเราก็พร้อมเปย์อยู่แล้วนี่เราพร้อมดูแลเราพร้อมดูแลครับ
อืม อืม
อ่ะแล้วความรักของทางนี้ล่ะคะเป็นยังไง
ความรักของจ๊อบก็ช่วงแรกก็จะเศร้าครับเศร้ามากๆเศร้า
เศร้าเพราะอะไรเพราะไปแอบรักใครหรือเปล่า
ใช่ครับไปแอบรักคนคนหนึ่งแต่
เฮ้ย
อืม
ว่าหาไม่เจอ
อ๋
ฮะ
อาจจะหาเจอในซีรีส์ครับ
อ
เออ
เออ แล้วยังไงคะอาจารย์หมอพ่อหมอยังไงคะ
ฮะ มุ่งผมไม่
มุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมุ่งอะไร
มุ่งเรื่องอะไร
ผมมุ่งแต่การเขาเรียกว่าปราบผีไม่ดี
อ๋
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 ใช่
อ
อ
อ
เรายุ่งอยู่กับการช่วยเหลือคน
อ่าใช่ใช่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
เรียนรู้วิชาแล้วต้องเอามาใช้ให้ได้
อ่าเรียนรู้แล้วนำมาใช้
ใช่คืออย่างคนอื่นเงี้ยโอเคอาจจะเป็นเรื่องแบบ นู่นนี่นั่นแล้วความสำคัญก็มาเกี่ยวข้องแต่ของผมนี่คือ80%อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นการช่วยเหลือผู้คนคือการอุทิศตัวเพื่อใครสักคนหนึ่ง
เออ จริงปะคะ
ครับผมในเรื่อง
งั้นต้องถามสี่คนนี้เลยเพราะว่าถือว่าหน้าใหม่
อืม
เขาช่วยเหลืออะไรเราได้ไหมในกอง
อุ้ยช่วยได้อยู่แล้วครับผมเยอะเลย เขาแนะนำตลอดครับผมว่าแบบเฮ้ยลองแบบนี้ไหมแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อืมอืม
อืมใช่ใช่
แชร์เทคนิคแชร์เทคนิค
อืมอืมได้แล้วพอเสร็จแล้วแนะนำปุ๊บพี่โปวะพ่วงกับ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นไม่มี
เออ ยังไงซิยังไงเรามียังไงแล้วขอเทคนิคจากพี่ฟุกบ้างไหม
ก็มีครับแบบว่าเหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่คอยสอนในห้องเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
หรือว่าอะไรอย่างงี้เขาก็
อืม
อ่า
สอนตลอดเห็นสอนพี่
นโมบอสบอส
ใช่ใช่พี่บอสด้วยอะไรอย่างงี้ด้วย
อื ม
ดี
อ่ะเรียกได้ว่ากองนี้ก็มีแบบหนุ่มๆหลายคนมันปั่นป่วนขนาดไหนบรรยากาศในกอง
ผมว่าเราเหมือนเป็นลูกแมวนะหมายถึงว่า
ยังไงนะ
เขาเรียกว่าไม่เอาแมวเนี่ยเป็นลูกหมาที่แบบตัวเล็กๆกันมากกว่าประมาณว่าตอนเล่นเราก็
เออ
ถ้าตอนเล่นเราก็เล่น ตอนเงียบเราก็เงียบตอนเหนื่อยเราก็หลับตอนทำงานเราก็จริงจัง
แล้วเราตอนไหนมากที่สุด
แต่ตอนเล่นหนักสุด
น่าจะหลับนะ
ตอนแรก
ผมส่วนใหญ่แล้วผมจะเป็นคนเขาเรียกว่าถ้าเบื่อเบื่อตอนรอเนี่ยผมจะมาดูเบื้องหลังอย่างเงี้ยว่าเขาแบบเล่นกันยังไงแบบแต่ละซีนแบบเอ้ย แบบคุณออฟอุ้ยเขาเล่นดีจังวะ
โอ้ย
จังบอสที่แบบไม่ได้มาด้วยอุ้ยทำไมเขามีเสน่ห์มากเลยอย่างต้ากับไม้เอกผมได้ดูตอนที่เขาจูบกันตอน
เออ
teaser
เออ
อุ้ย
ทำไมเราเน้นตอนนั้นพี่ฟุก
ไม่คือตอนนั้นนะผมจำได้พี่โป
เรียนรู้แล้วนำไปใช้หรือเปล่า
ใช่
นะ
เออ
คือผมรู้สึกว่ามันองศามันดีองค์ประกอบมันดีคือ
อ๋อ
ข้างล่างเป็นต้าข้างบนอ่ะเป็นไม้เอก
พี่ฟุก
อันนี้จริงอันนี้จริง
มันแปลกๆอีกแล้วอ่ะ
แล้ว ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบไฟ
เออ
ที่แบบจังหวะจูบพอดีอ่ะมันเหมือนอารมณ์แบบอมไฟไปด้วย ไม่หมายถึงว่ามันประกบกัน
มันแปลกๆอีกแล้ว
แล้วแบบมันทำให้แบบภาพมันดูสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นึกภาพตามนึกภาพตาม
อ่านึกภาพตาม
เห็นภาพเลยเห็นภาพเลย
เออ
มันเลยรู้สึกว่าแบบ บางทีเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเราเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับการที่แบบได้เห็นน้องเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าน้องเล่นไม่ดีน้องเล่นดีด้วยเราก็แบบได้นำเทคนิคหลายๆอย่างของน้องมาปรับใช้กับเรา
อืม อืม
ผมว่าแบบน้องเก่งด้วยอะไรเงี้ยชอบ
ก็แชร์กันครับสนุกดี
อืม
ใช่ครับ
แชร์กัน
อ่ะแล้วเป็นไงต้ากับไมเอกเรียกว่าแบบเรื่องนี้เรามารับบทนำแบบ มันเป็นการเล่นซีรีส์ครั้งแรกแล้วก็มาเป็นบทนำครั้งแรก มันหนักหนาไหม ของคุณน่าจะหนักนะต้าเพราะว่า เดินเรื่องเลยเดินทั้งวันเลย
ก็ ยอมรับครับว่าเหนื่อยแต่ว่าก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ภูมิใจในเวลาเดียวกันครับ
อืม
ที่แบบว่า เล่นอะไรเสร็จแล้วแล้วก็ออกมาเห็นตัวเองใน teaser ในทีวีอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ
อืม
อืม
อ่ะไม้เอกเหรอคะ
ก็เหนื่อยตอนนั้นช่วงนั้นจะเป็นเหนื่อยเดินทางมากกว่าครับ
อืม
เพราะว่าเราเรียนด้วยอยู่ที่เชียงใหม่ก็แบบต้องบินมาทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยครับมาถ่ายก็
อืม
เหนื่อยเดินทางแบบ ระหว่างอยู่บนเครื่องหรือระหว่างเดินทางอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านบทตลอดแบบทำความเข้าใจกับตัวเองเลยอะบางครั้งก็ <laughs> แอบเอาไปอ่านในคลาส <laughs> เพราะว่ามันจะไม่ทันอะไรเงี้ยครับเหนื่อยแบบนั้นมากกว่าครับแต่ว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากกว่าแบบมากองก็เจอพี่ๆอะไรเงี้ยสนุกดีครับ
อืม อืม อ่ะแล้วอย่างนี้ล่ะแชร์เป็นไงบ้างกับแบบเรื่องแรก
เรื่องแรกเลยก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกครับแต่ว่าก็ยังมีแบบติดขัดเพราะว่าไม่เคยแสดงหนังอะไรมาก่อนเลยแต่ว่าก็ยังดีที่มีพวกพี่คอยแนะนำพี่บอสแล้วก็พี่ฟุกแล้วก็พี่ออฟด้วย
อืม อืม
ก็เป็นพี่ที่ดีในกองเลยครับ
อืม
อืม
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ้าว
อืม
แก่ซะแล้ว
เออ
อ่ะแต่อย่างนี้ถือว่าเป็นแบบหนังผีแรกๆของแต่ละคนเลยปะหรือว่ายังไง ซีรีส์ผี
สำหรับผมเรื่องแรกที่แบบ ได้จินตนาการสูงนะคือเมื่อก่อนเคยคิดว่าอยากเล่นแนวนี้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะไม่ยาก
เออ
เพราะว่าเราเป็นคนชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ อะไรที่เกี่ยว
เราเป็นคนมีจินตนาการสูง
ก็คืออันนี้ชอบจริงคือ
เลือกตัวอีกแล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าการจินตนาการน่ะ
เรื่องนี้เขาขาดอย่างเดียวนะเขาได้ขี่ไม้กวาดเขาจะ complete แล้วนะ
คือมันมีความรู้สึกว่าตอนดูในหนังครับรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันดูง่ายนะมันดูอยากเล่นอ่ะแต่พอเอาเข้าจริงๆ มันอาจจินตนาการค่อนข้าง advance กว่าที่เราคิดเยอะมากๆคือจะทำไงให้เราเชื่อในขณะเดียวกันแล้วก็เชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ท้าทาย
อืม อืม
ก็ปรับเยอะเหมือนกันครับในการกว่าจะเล่นได้
อย่างออฟนะคะอย่างเราต้องเจอแบบอะไรที่แบบใช้จินตนาการมาปะหรือว่าเรานั่งรวยในออฟฟิศอย่างเดียว
ก็ <laughs> มันก็ต้องมีเราต้องจินตนาการด้วยความที่เราทำคอนเทนต์ประเภทนี้มันก็ต้องสื่อให้คนที่ดูหรือให้เขาแบบรู้สึกเหมือนที่เราเห็นด้วยก็
อืม
รู้สึกว่าพอมาได้ถ่ายทำมันก็ เหมือนแบบมันก็ใช้มันต้องใช้จินตนาการเยอะจริงๆเพราะบางมุมแบบเราต้องจินตนาการว่าเอ้ยอันนี้เราเจออะไรแบบนี้เป็นภาพที่แบบเรา <laughs> ขำอะไร
ไม่แอร์คุณแอร์หนาวจนคุณเล็บแบบม่วงกันนะแอร์มันหนาว
แอร์มันหนาวแอร์มันหนาวตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ครับก็จริงๆก็พอได้ต้องใช้จินตนาการมากขึ้นมันก็เหมือนทำให้เรายิ่งอินมากขึ้นด้วยเวลาถ่ายเพราะแบบคือถ้าเราจะแบบวอกแวกหรือแบบ
โอเคโอเค
อ่ะเนี่ย <laughs> คนไม่ฟังแล้วนะ
โทษโทษ
<laughs> ละเล่นละเล่นละเล่น
มาต่อโทษดิ
ก็อย่างที่บอกไปครับพอแบบเราต้องจินตนาการมากขึ้นมันเหมือนแบบเราต้องโฟกัสมากขึ้นแบบเราจะแบบ วอกแวกไม่ได้หรือแบบหลุดไม่ได้เลยมันทำให้เหมือนแบบเราอินเข้าไปในซีนที่
อืม
ต้องถ่ายแต่ละฉากมากขึ้นด้วยครับ
อย่าฟุกอย่าใช้จินตนาการเยอะ
โดน ติดติดโดนโดน
แล้วอย่างเชียร์ล่ะเชียร์ต้องแบบไปเจอแบบว่าอะไรที่ต้องใช้จินตนาการไหมหรือว่าเราแบบแค่อยู่กับลูกพี่เราอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ่ะเก็บมือแล้ว
มีครับต้องใช้จินตนาการเกี่ยวกับ อาจจะมีเรื่อง sixth sense ด้วย
อืม
มันต้อง มีทั้งเรื่อง sixth sense มีเรื่องความรักอะเยอะครับของผมมีเยอะมากๆเลยเป็นเรื่องแรกที่แบบว่า ต้องจินตนาการเยอะมากทั้งเรื่องความรักการงานซึ่งผมยังไม่เคยแบบว่าไปต้องทำงานกองอะไรเงี้ย
เออ
เรื่อง sixth sense เกี่ยวกับผีเรื่องนู่นเรื่องนี้เยอะมากๆครับมัน
อันนี้เรามี sense ด้วยหรือเปล่าในเรื่องหรือว่าอาจจะยังนะ
อืมก็อาจจะยังนะครับต้องเก็บไว้ดูครับเพราะว่าแซ่บครับ
เออ เอ้ย
เพราะว่าแซ่บ
ทำไมเรามั่นใจอย่างเงี้ย
อุ้ย spoil เลยว่าแซ่บเลยเหรอ
แซ่บแซ่บอยู่ครับ
เออ เรียกได้ว่าแบบว่าก็คือเข้มข้นน่าติดตามแล้วคุณอยากให้แต่ละคนช่วยบอกแบบว่า เนี่ยเขามาตามหาผู้มีบุญญาธิการใช่ไหม คุณเคยเห็น moment ของคู่นี้ในกองถ่ายบ้างไหม ขอให้เมาส์คู่นี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
อืมอืม
อย่าเมาส์ต่อหน้า แต่ว่าพี่รู้มาเรื่องหนึ่งว่าพวกคุณเคยรู้เรื่องไหมว่าแม่เอกบอกว่าเขาอะเวลาต้าไปถ่ายใช่ไหมเขาก็จะมากินข้าวกับพวกคุณใช่ไหมแต่ว่าพอต้ากลับมาเขาก็จะบอกต้าว่าเขายังไม่ได้กินข้าวเพื่อเขาจะรอมากินข้าวกับต้าอีกรอบหนึ่งพวกคุณรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
ไม่รู้นะ
ไม่
คุณเคยรู้เรื่องไหม
ไม่นะเพราะว่าปกติก็เราก็นั่งกินข้าวด้วยกันแบบกับแม่เอกอย่างเงี้ยก็อยู่แล้วแต่แบบ
อ่าอ่า
อืม
บางครั้งที่ต้าอาจจะมากองที่หลังอะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะว่าเขาแอบไปนัดนั่งกินข้าวด้วยกันอีกรอบนึงอย่างเงี้ยไม่
เออ เขาบอกว่าเวลาเขามากินข้าวกับพวกเพื่อนเพื่อนพี่ๆไงเขาก็จะกินแบบ save ไว้ก่อน
อ๋อ
รอมากินข้าวกับต้าทีหลังอีกทีหนึ่ง
ถึงว่าบ่นหิวทั้งวัน
เออรู้ไหมรู้ไหมเรารู้เรื่องนี้ไหม
ไม่รู้แต่ว่าปกติจะไม่รู้เรื่องนี้เลยแต่จะรู้ว่าสมมติกินข้าวกันพร้อมกันอะไรเงี้ย
อ่า
คือเหมือนคือมันเป็นอะไรไม่รู้ มันจะเป็นสมมติเก้าอี้เรียงเรียงกันใช่ไหมทุกคนก็จะนั่งนั่งนั่งแล้วมันก็จะเป็นตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วมันก็จะไปนั่งถัดไปอีกตัวหนึ่ง
เออ
อะไรเงี้ย เหมือนอารมณ์แบบอาจจะรอใครสักคนอะไรเงี้ย
เออ
ผมไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ย
ลองผู้มีบุญญาไง
นะ
ไม่เขาถ่ายเยอะไงเขาจะชอบแบบเสร็จทีหลังอะไรเงี้ยก็แบบ
เออ ใช่
อ่า
กักไว้ให้ไง
เออรู้เรื่อง
กักที่ไว้ให้
กะแค่ที่นั่งเหรอ
ไหมเนี่ย รู้เรื่องไหมมีคนในกองนี้รู้เรื่องไหม
อะไร
ก็จริงๆไม่ค่อยได้สังเกตนะครับเพราะว่าพอนั่งปุ๊บกินข้าวมันก็คุยกันต่อคุยอะไร
อืม
แล้วพอกินเสร็จทุกคนก็แยกย้ายไป แปรงฟันบ้างไปทำอะไรไปพักบ้างแต่ว่าอย่างที่บอกว่าต้าเขาจะซีนเยอะเขาอาจจะแบบมาทานข้าวที่หลังมาทานข้าวที่หลังเขาอาจจะเหงา
เออได้กินทีหลัง
หรือ
ไม่มีคนนั่งด้วย
เออหรือมันจะเป็นเหมือนคุณเพิงที่เขาแบบ
อืม
ทำทรงอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ส่งปากไม่ตรงกับใจอย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
ชอบก็บอก
ยัง เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเลยเหรอ เป็น shipper เลยเหรอ
หมายถึงว่าหมายถึงคุณเพิงหมายถึงคุณเพิ
ก็นั่นแหละก็เราเป็น shipper เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ง อ๋อ ไม่ได้ผมไม่ใช่ shipper
ไม่
ผมไม่ ship
เออ
ยอมเราไม่ยอม
เรือนี้
ทำไมอ่ะเราจะไปเรือไหน
เออเออ
เอ้าเขาเป็นคนที่ผมต้องทำงานด้วยเขาจะแบบมีความสัมพันธ์ไม่ได้เดี๋ยวเสียงานเสียการหมดสองคนเนี้ย
อ๋อ
เขาต้องอยู่ในการดูแลของผมสองคนนี้
วิทำได้ผมทำได้ผมมีความรักไปด้วยได้
อืมอย่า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 
เอ้ย
<laughs>
ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลา
อะยังไงคะไม่ทำไมเราถึงเนี่ยไม่เห็นมีไหมไม่มีใครในกองรู้เลยเนี่ย
อืม
จริงๆคนที่รู้อ่ะไม่มา คือพี่บอสกับพี่ยูเพราะว่าพี่ยูเนี่ย
อืม
จะแบบว่า เขาจะเป็นคนกินเยอะ <laughs> แล้วเขาจะรอไม่ค่อยไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยเขาแบบมาทีหลังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไปส่งพี่ยูกับพี่บอสกินก่อน
<laughs> จริง
อืม
แล้วก็รอกินกับตาอีกรอบหนึ่งครับ
อืม ยังไงคะแล้วคุณรอเขาอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมเมนูโปรดเขาชอบกินอะไรในกอง
ไม่ถึงผมรู้อะ
คุณดิคุณรอเขาคุณสังเกตเขา
เขาชอบกินข้าวผัดครับ
เออ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออแล้วคุณรู้สึกยังไงพอตอนที่รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาแอบนั่งรอเรานะแบบตลอดทั้งการถ่ายทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาผัด ก็ เอาตรงๆจริงๆคือไม่รู้ครับ
เออ
อืม
แต่พอได้รู้ว่าเขาเฉลยแล้วเนี่ย
อืมอืมอ่ะ
รู้สึกแอบ
เออ
อืม
ดีใจครับที่เขา
ให้รางวัลหน่อยให้รางวัลหน่อย
เออ ยังไงแล้วมันเป็นยังไงพอตอนที่มันรู้แล้วมันแบบ เอ้ยมีอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจครับ
โอ้ยดู shipper ดิหันมองกันเลยนะ
อ่ารู้รู้
ดีใจครับที่เขาแบบรอเราถ่ายเสร็จแล้วก็มากินข้าวพร้อมเราอีกรอบหนึ่ง
อืม
เออเพราะดูเขาดูไม่น่าจะใส่ใจเราขนาดนั้นหรือเปล่า
ใส่ใจเขาใส่ใจ
เอออะไรที่เขาใส่ใจเรามากที่สุด อะไรที่คุณคิดว่าเขาใส่ใจ
<laughs> อย่าง เวลา ก่อนวันก่อนที่จะไปแบบว่า โลไหนที่แบบต้องไปเช้าๆเนี่ยครับ
อือฮะ
ผมก็จะต้องไปนอนกับเขา
อ่า
อ๋อ
ฮะ ไอ้นอนเลย
อืม
ไปนอนไปนอนจริงๆใช่
ไม่เพราะว่าเขาอยู่ไกลไงเดี๋ยวเขาแบบไม่ทัน
อืม
ใช่แล้วเวลาผมขาดอะไรเนี่ยเขาก็จะถามว่าเอานู่นไหมเอานี่
เขาต้องแบบ
อืมอืม
ไหม ใช่
เออ แล้วว่าเขาก็คอยช่วยเหลือ
ใช่ครับ
อะแล้วอย่างตอนแบบถ่ายแบบมันก็ เนอะมันก็ต้องมีซีนหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆได้อยู่ดูหลังมอนิเตอร์กันไหมคะ
ดูสิครับที่ผมบอก
ดูครับดู
อ๋อเช็คงาน
เช็คงานเช็คงาน
ใช่งานใช่งาน
ในฐานะผู้กับหนึ่งผู้ซีว่ามันเป็นยังไง
คือในฐานะผมว่าผมไม่มีตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็นผู้กำกับพิเศษ
เออ
อารมณ์แบบ
มันเป็นยังไงหลังจากซีนที่แบบจูบผ่านมันมีไฟอยู่ตรงกลางแล้วมันมีอะไรอีก
คือผมว่าหลายๆหลายเขาเรียกหลายๆหลายๆ take เนี่ยดีหมดแล้วนะแต่พี่โปจะอารมณ์ประมาณว่า พี่ว่ามันได้อีก สำหรับเราเรารู้สึกแบบพี่เขาตั้งใจปั้นในหลายๆซีนของไมเอกกับตาซึ่งมันยากนะแบบทั้งบทพูดทั้งอารมณ์ทั้งจังหวะทั้งไฟที่ค่อนข้างจะมืดแหละมันต้องทำแข่งกับเวลาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบผมก็นั่งดูตอนจะแบบแต่สมมติผมเป็นคนดูนะ action นะ อาต้ามา ผมก็จะประมาณนี้แบบ เออแล้วคือผมในฐานะนักแสดงแล้วกันผมก็จะรู้สึกว่าเออแบบ พอยิ่ง take เยอะๆยิ่งรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีขึ้นแบบ เล่นแบบ การจูบไม่ได้แค่อยากจูบเพราะอยากจูบแต่มันมีการจูบแล้วมันมี จุดประสงค์หลายๆอย่างเช่นความเป็นห่วงอะไรเงี้ยเรื่องซึ่งเออดีดีนะในฐานะนักแสดงคนหนึ่งแล้วกันเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้น
เออ อ่ะยังไงคะพี่อ๋อมได้อยู่ตอนที่เขามีฉากหวานๆกันบ้างไหม
ดูครับบอกเลยว่า ซีนนั้นโลนั้นคือออฟได้ไปถ่ายด้วยแล้วก็เป็นซีนที่แบบเอ้ยเป็นโลที่แบบว่า
อืม
ฉาก love scene จะเยอะหน่อย
เออ
ก็ได้ดูอยู่แล้วก็รู้สึกว่า ตอนแรกๆน้องก็จะมีความเก่งแต่อย่างที่ฟุกบอกว่าพอหลังๆแล้วแบบเหมือนแบบทุกคนแบบเริ่มเข้าใจในอารมณ์การแสดงแล้วก็แบบเริ่ม
อืม
เป็นกันเองมากขึ้นไม่เขินมากขึ้นก็รู้สึกว่า flow เรื่อยๆแล้ว flow แบบแล้วหลังจากโลนั้นก็รู้สึกว่ามันก็จะมีโลอื่นที่ต้องถ่าย love scene อย่างเงี้ยรู้สึกว่าก็ได้ยินว่าพี่โปเขาก็ชมสองคนนี้อยู่ว่าแบบเอ้ยดีขึ้นเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็แอบดู
ส่วนเชียร์
โอ้
เชียร์เป็นไงเชียร์ได้ดูอยู่ปะ
ผม ไม่ได้ดูฉากเขา love scene แต่ว่าได้ดูฉากที่เขาแบบว่าหึง
มีความกุ๊กกิ๊กกันนิดหน่อย
ใช่แบบหึงหวงอะไรเขาดูแบบเคมีเข้ากัน
เออคุณต้องอยู่ในสถานการณ์ปะเพราะคุณต้องแบบ
ใช่ใช่
อืม
เออมันเป็นยังไงเรายืนข้างๆเรายิ้มหรือว่าเราทำไง
ก็อยากยิ้มครับแต่ว่ามันยิ้มไม่ได้อะอย่างเช่นฉากที่รักสามเศร้านี้ละกัน
อืม
อ่า
เออ
ก็แบบว่าก็เห็นคุณเพร์ลเขาหึงนิดหน่อยทำเป็นดึงของก็น่ารักดีครับแบบว่าเคมีเข้ากันดี
เอออ่ะแล้วต้ากับแม่เอกล่ะคะเป็นยังไงพอมันแบบ มันต้องมาเล่นฉาก love scene ด้วยกันอย่างเงี้ย
จริงๆ พอถึงเวลาจริงๆอะรู้สึกว่าเขินกันน้อยลงเพราะว่าแบบได้เวิร์กช็อปคู่กันเยอะอะไรครับตอนนั้นก็
ใช่
จัดจ้านตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แบบว่าเอาสุดตั้งแต่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ย
จริงครับ
ตอนของจริงก็เลยแบบ มาเอาวะ
<laughs> เอาเลย
เออ
พร้อมละอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่แต่ว่าตอนเวิร์กช็อปมันก็ยังแบบมีแค่แบบเออครู acting อะไรเงี้ยแต่พอแบบมันมาสถานการณ์จริงอะมันก็จะมีแบบพี่กล้องพี่ไฟผู้กำกับเพื่อนนักแสดง
อ๋อตอนเราเพลินนาทีเราตัดหมดเลยครับเราไม่เห็นใครเลยเรา
ใช่
เออเราเห็น
เห็นแค่ กันเอง
ใช่สำหรับต้าก็เหมือนกันจินตนาการว่าตอนนั้นอยู่กันแค่สองคน
เออ
ใช่
ใช่
แล้วมันเป็นยังไงพอตอนแบบพอถ่ายทำมันมีความแบบ มันมีแบบเขินไหมในใจมันยังมีเขินอยู่ไหม
จะเขินตอนที่เสร็จซีนมากกว่า
ใช่
เออ
ตอนที่แบบปากซีดๆเลอะๆกันแล้วอะไรเงี้ย
ก็รีบเติมข้าว
เฮ้ย
เพราะว่าผู้กำกับจะบอกเติมลิปให้น้องหน่อยเติมลิปให้น้องหน่อยแล้วก็เข้าอีกแล้วก็เติมลิปให้หน่อยแล้วก็เข้าอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
เออ เรียกได้ว่ามันก็แบบใช้เวลานานไหม
อืมผมว่าซีน
ไม่
love scene อะ flow สุด
ใช่
มากกว่าทุกซีน
ก็แบบปล่อยไปตาม
อืม
feel เลยครับ
ใช่ปล่อยไปตาม
โอ้
จะเขินเวลาพี่ๆในกองแซวมากกว่าแบบ
ว่าเขาแซวอะไรกันในกอง
โหไม่ต้องกินข้าวเที่ยงละขนาดนี้อะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
ทำไมอ่ะ
กินอิ่มแล้ว
เอ้ย
<laughs> ใช่แบบว่า โหจูบอร่อยมากอะไรเงี้ย
เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าแบบ
เฮ้ย
เขาก็กินข้าวสองรอบอยู่แล้วเป็นประจำ
อ๋อ
ก็เท่ากับกินสามมันเลยมี love scene
เออ
เขาบอก
เออ
เขาบอกได้ยินเสียงมัวมัวแบบไม่ต้องสั่ง
ไม่ใช่
แบบนั้นเลยเหรอ
ไม่แต่นี่มันจะมีซีนที่เขาต้องขัดขืนบ้างอะไรเงี้ย
เออ
อืมใช่
พี่โป๊ยบอกว่าขัดขืนหน่อยนี่ชอบไม่ชอบ
เอ้า
เราขัดขืนเขาหน่อยอะไรเงี้ย
ทำไมเราไม่ปัดป้องเลยเหรอไม่ปฏิเสธเลยเหรอ
ปล่อยใจเกิน
มัน
อืม
คือมันแบบ
มันลืมเหรอ
มันฟินจัดอะ
เผลอตัวเผลอตัว
ตรงนั้นคือยังไงคะมันเป็นยังไง ฝั่งนี้ไหม
เม้มปากอยู่
ออฟแล้ว
คือผมเนี่ยยังไม่เคย
คุณกำลังจะจดจำแล้วนำไปใช้หรือเปล่า
ไม่คือ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างนี้ครับคือผมอะยังไม่เคยที่จะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ดำดิ่งไปกับตัวละครขนาดนั้น
อ๋อ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมต้องนำไปใช้แล้วในอนาคต
เออ
ว่าถ้าตัวละครมันสุดอะสำหรับน้องผมว่าดีนะ
เออ
ถ้าเล่นสุดสุดไปเลย อะไรเงี้ยแบบให้มันเต็มที่เลยอะไรเงี้ยต่อให้พ่วงกับคัดอย่างเงี้ย
เออ เออ
สติค่อยมาแล้วค่อยออก
เออสติค่อยมา
เออผมว่านี่ดีดีว่าเออเป็นอะไรที่ดีใช่
เออพี่บอกเป็นไงความแบบยังไง คิดว่าไง
เฮ้ยผม
ไม่ต้องอิจฉาผมหรอกครับคนอื่น
เฮ้ย
ผมได้ยินผู้กำกับบอกอยู่
เราอย่า
แบบเวลาบีฟอะไรเวลาตอนที่เขาเข้าฉากกันผมก็นั่งฟังนั่งดูอยู่ ก็ใช้ได้แต่ผมว่าไม่เท่าไหร่
เออ
เอ๊ะ ต้องรอดูของเขาดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ของคุณผมก็ดูของคุณผมก็เห็น
เออผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ
เฮ้ยคอยดูทีเดียว
เฮ้ยอ่ะคนอื่นเขาคู่นี้เขาขายว่าเขาแบบว่าสูตรแบบแซ่บแน่ อันนี้เขาบอกว่าของเขาก็ครบรสเหมือนกัน
อ่า
เออมันจะแล้วของเราสองคนเรามันจะเป็นไงอันนี้ก็น่าจะสวดมนต์ไปทั้งวัน
มันจะมีบางคำอะครับตรงเนี้ย
ชีวิตเรามีแค่นี้เหรอ
ชอบมากเลย
จริงๆแล้วเวลาทุกครั้งที่พี่โปวะพุกท่องคาถาในใจผมคิดแค่อย่างเดียวเลยเวลาผีมาคาถาอะไรวะ
คาถาอะไร เอ้าก็คาถาในแฮร์รี่พอตเตอร์ไง
เออ
คือเราต้องคิดเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อวดาเคนดาฟา
อ่ะแล้วคาถานั้นคือ
จำจำอะไรเงี้ยผมก็จะมั่วๆหน่อย
อ๋อ
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆคือ เขาเรียกว่าอะไร love scene ของทุกคู่อ่ะผมไม่รู้แบบอ่ะรู้แค่คู่ของ MaiakeTar แต่ของคุณออฟของเชียร์ของหลายๆคนไม่รู้เลยอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็จะมีแบบบาง moment บ้าง ที่แบบแสดงความเป็นห่วงใยกับเพื่อนๆทุกๆคนอะไรเงี้ย
เราได้แค่ห่วงใย
ใช่ใช่เป็นแค่ห่วงใยเท่านั้น ไม่มีจูบไม่มีอะไร
อันนี้เสียใจด้วยนะดูเศร้าๆนะ
รีบแก้ตัวก่อนเหรอ รีบแก้ตัวเหรอ
เพราะว่าเรามุ่งไปทางสายขาวไงเราสวดมนต์
คือผมว่าบางทีความรักสำหรับผมมันไม่ใช่จูบมันคือการช่วยเหลือกัน
เออ
อ๋อ
หล่อเลยอ่ะ
ก็แสดงว่ารักหลายคนเลยดิ
หล่อเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
รักหลายคนเลยดิเพราะช่วยหลายคนเลยงั้นเลยนะ
ผมว่ารักแบบเพื่อนมนุษย์
นี่
คือแบบรักแบบนั้นอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเราอยู่ในศีลในธรรมครับ
เออ
character ก็อาจจะต้องตัดบ้าง คือมันอาจจะตัดทั้ง100%ไม่ได้ แต่ก็ต้องตัดให้เกิน 90% ให้ได้นะครับ
อืม
แล้วก็ฉันรักเธอนะในแบบที่มนุษย์รักกันฉันอยากให้เธอปลอดภัยนะ
เออ แต่ว่าวิธีมันเรื่องนี้มันก็ต้องมีการปราบแบบเจ้ากรรมนายเวรใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนี่แสดงว่ามีอาจารย์มันก็ต้องมีคาถาคิดว่าถ้าเรามีหนึ่งคาถา
อืม
เราแบบที่เป็นคาถาที่เราจะมีตลอดชีวิตใช้ได้ตลอดเลย unlimit คาถานั้นของเราคือคาถาอะไร
เออผมภาพของผมนะกันผมจะเป็น Expecto อะไรนะ Expecto อะไรนะที่เป็นคาถาปราบ
ใช่หรือเปล่าที่
ปราบมานะครับ
อ๋อ
ปราบผู้คุมวิญญาณ
อ่าใช่ใช่ Expecto Petroleum
<laughs>
เป็นตัวเลี้ยวเลยเหรอ
ไม่ใช่นะ
และเราจะปราบได้ไหมวันเนี้ย
มันเป็นคาถาในแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบอย่างเงี้ย
อ่าชอบชอบเหลือขี่ไม้กวาดอย่างเดียวละตอนเนี้ยอ่า
ใช่ครับ เหมือนประมาณว่าถ้ามีผู้ร้ายมา Expecto Petroleum เนี่ยมันจะแสงสว่างปุ๊บ
เอาปิโตรเลียมเลยด้วยซ้ำ
ตัวเรียมเลย
ใช่ประมาณเนี้ยครับ
ฉีดน้ำมันใส่เขาด้วยซ้ำเอาพี่ออฟราคาถาอะไรดี
นึกไม่ออกเลยนะ ถ้าพอนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์นี่
ตั้งชื่อคาถาก็ได้
ชื่อคาถาครับ อืม ชินะบัญชรแล้วกัน
อุ้ย
เฮ้ย
ครบครบ
ครบ
จบจบเลย
จบจบ
เออแต่ไม่รู้
อืม
ท่องถูกหรือเปล่านะ
อัดเสียงไว้ในโทรศัพท์แล้วกันเปิด
<laughs> เปิดเปิดเอา
อืม
อ่ะน้องเชียร์เราจะเอาเป็นคาถาอะไรดีคะ
ของผมเป็นคาถารวยวันรวยคืนครับ
เออสวดทีเงินงอกเลย
งานงาน เงินงอกครับงอกทีละแสนทีละแสน
โอ้
ขอด้วยนะ
สวดเผื่อพี่ด้วยเดี๋ยวพี่สวดกับน้อง
รวยกว่าเจ้านายแล้วนะ
จริง
ถ้าแบบเป็นอย่างนี้พี่จะขอติดตามเป็นลูกน้องเชียร์แลนด์ อ่ะต้าค่ะ
ของผมนะโมสามจบแล้วกันนะครับ นะโมสามจบ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นั้นเลยครับ
เราจะเอาไว้ทำอะไร
ไล่ผีครับ
เราคิดว่าเราจะเจอผีอย่างเดียวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เราไม่เอกล่ะ
ของผมนี่เลยณหน้าทอง ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
อืม
อ่ะถ้าลิขสิทธิ์มาก็จะเก็บ
<laughs> ไม่ยังไม่เกิน 7 คำ
อ้าวถ้าคุณมีคุณอยากให้คนหลงรักคุณอยากให้ใครรักบ้าง
อะไรนะครับ
อยากให้ใครรักบ้าง
ถ้าใช้นาหน้าทองก็ทุกคนนะดิ
อืม
ไม่ถ้าอย่างนั้นเขาต้องมีรักเดียวนะนานาทองนะมันรักหลายคนไม่ได้
อืม
มันต้องเลือกได้แค่คนเดียว
ไอ้หลายใจ
ผมไม่หลายใจนะ
ไอ้หลายใจ
เออ
ผมมีอยู่แล้วนี่ไงน้องตาล
เออ ถามเขาหรือยังเขาสวดละโมไล่ผีหรือเปล่า
<laughs> ส่วนแล้วผมคือส่วนไล่
เขาอาจจะไล่นาหน้าทองอยู่ก็ได้นะ
เออ เออเขามีคาถาละโมไล่ผีเรา
เขาจะไล่เราได้ไงเราช่วยเขานะ
เออ
อ่ะ
อืม
ช่วยเสร็จแล้วก็ไปได้ เพราะผีไปแล้ว